ดี อะไร อะไรอ่ะ อ่ะเดินมาได้ไหม อ่ะเดินมาสิ อ่ะเดินมา อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ เหนียวใช่ไหม อ่ะ อาเชอร์เก็บผักบุ้งไงครับ Morning Glory ไงเชอร์เก็บ Morning Glory เก็บผักบุ้ง จะรอดไหม เดินมาได้ก็เดินกลับได้นะ